สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เรื่องราวของรายการเจาะใจเป็นเรื่องของนักเรียนอาชีวะ ถ้าหากพูดถึงชื่อนี้แล้วท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งตีกันความอันตรายภาพลบต่างๆหรือไม่ ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นทัศนะที่ อันตรายสำหรับสังคมไทยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นที่ยอมรับกันว่าไม่ว่าองค์กรใดไม่ว่าขนาดจะใหญ่ขนาดไหนอย่างไร นักเรียนอาชีวะหรือนายช่างทั้งหลายเนี่ยคือบุคลากรที่สำคัญที่สุดในการผลิตสิ่งต่างๆในการขับเคลื่อนให้องค์กรต่างๆสามารถดำเนินการต่อไปได้เป็นผู้ปฏิบัติการอย่างแท้จริงและว่ากันว่าด้วยทัศนคติทางลบแบบนี้ในประเทศไทยของเรามีความขาดแคลนนายช่างทั้งหลายเพราะว่าผู้ปกครองก็มักจะคิดว่า ลูกอย่าไปเรียนเลยเดี๋ยวอันตรายหรือลูกอาจจะจบมาก็ไม่มีอนาคตวันนี้อยากให้ฟังเรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนทัศนะของท่านไปในทิศทางที่ดีและทำให้สังคมของเราดีขึ้นเรามีโครงการที่ชื่อว่าฝีมือชนคนสร้างชาติของมูลนิธิ เอส ซี จี ครับนำเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันแขกรับเชิญท่านแรกคุณสุวิมลจิวาลักษณ์กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิ เอส ซี จี สวัสดีครับ และเราก็มีนายช่างอีกสองท่านอยู่ในรายการครับคุณกัสมาถาวรและคุณอดิศักดิ์ดวงแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียกนายช่างถูกนะ
ได้ครับ
คนที่จบสายช่างมักจะถูกเรียกกันว่านายช่างจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างอะไรก็แล้วแต่ก็คือผู้มีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเริ่มจาก เอส ซี จี ก่อนครับที่มาที่ไปของโครงการฝีมือชนคนสร้างชาติมาจากแนวคิดอะไรครับ
ค่ะ ก็คงต้องบอกว่ามูลนิธิ เอส ซี จี อะค่ะ เชื่อมั่นในคุณค่าของคนนะคะเพราะว่าคนก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่ามูลนิธิ เอส ซี จี เนี่ยให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ยมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ เด็กกว่า
อืมหมายถึงนักเรียนอาชีวะต่างๆรวมทั้งนักเรียนปกติด้วย
นักเรียน นักเรียนปกติเลยค่ะตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงขั้นสูงสุดที่เขาสามารถเรียนได้เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็
ครับ
หกหมื่นสามพัน คนละที่รับทุนจากมูลนิธิ เอส ซี จี
ครับ
คิดเป็นมูลค่าก็ ห้าร้อย ล้านบาทแล้วค่ะปีหนึ่งเราดูแลเด็กทุนอยู่ที่
ครับ
สี่พัน ทุน
ครับ
จนปีที่แล้วอะค่ะ เราก็มานั่งดูจากสถิตินะคะ ตัวเลขว่าแรงงานช่างในประเทศไทยกำลังวิกฤต เราก็เลยเพิ่มทุนอีกประเภทหนึ่ง ก็คือทุนสำหรับอาชีวะ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เรียกพวกเขาว่าเป็นฝีมือชนนะคะ
วิกฤตที่ว่ามันนี้ประมาณยังไงครับคุณสุวิมล
วิกฤตนี้ก็คืออย่างนี้นะคะว่า เด็กตอนอยู่ม.สาม เนี่ย
อ่า
เด็กประมาณแปด
เวลาเลือกต่อว่าคุณจะไปมสี่มห้ามหกหรือคุณจะไปอาชีวะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณ แปดแสนสามหมื่น คนที่จบม.สาม
ครับ
เก้าหมื่น คนเองที่เรียนต่อสายอาชีวะ
โอ้โห
ค่ะคือมันน้อยมากใช่ค่ะและในขณะที่ความต้องการแรงงานสายช่างเนี่ยมีถึงแสนเก้านั่นหมายถึงว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราต้องขาดแคลนแรงงานสายช่างประมาณ
ไม่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้
หนึ่งแสน คน
ครับ
นะคะในขณะที่เด็กที่ไปเรียนต่อสายสามัญเพื่อจะไปต่อปริญญาตรีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็สูงมาก
ฮะ
แล้วก็ปรากฏว่า
แล้วก็ไปแย่งกัน
ตกงานปีละแสนคน
อ่า
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่มันสวนทางกันนะคะ
อืม ผมมองว่าสมมติประเด็นของข้อมูลมันเกิดมาเป็นอย่างนี้เป็นตัวเลขที่ที่ที่เป็นปัจปัจจัยจริงอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมาจากสองสาเหตุไม่รู้นายช่างทั้งสองเห็นด้วยไหมหนึ่งคือความรุนแรงอันนี้ก็ต้องแก้กันที่ทั้งสังคมต้องช่วยกันแก้ทั้งทั้งทางโรงเรียนทั้งตัวนักเรียนเองทั้งคุณครูทั้งสังคมต้องช่วยกันแก้แต่อันที่สองก็คือทัศนะว่าเอ้ยเรียนสายช่างมันมันไปไม่สุดหรอกมันไม่เจริญหรอกมันสู้ไปเป็นเจ้าคนนายคนไม่ได้อะไรเงี้ยเรียนไปไปเป็นลูกน้องเขารายการเราวันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องที่หนึ่งเราน่าจะพูดเรื่องที่สองว่าจริงๆมันมีหนทางไปที่งดงาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในโครงการเห็นบอกมีการเชิดชูผู้คนขึ้นมาเราเรียกว่าฝีมือชน
ฝีมือชนต้นแบบนะคะจริงๆต้องบอกว่าการที่จะบอกว่าเรียนช่างแล้วดียังไงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหรือไม่เห็นพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จกันนะคะ
อืม ครับ
เราก็ต้องพยายามหาว่าบุคคลเหล่านี้ที่จับต้องได้ที่เขาประสบความสำเร็จจากการที่เขาเลือกเรียนสายช่างเนี่ยมีใครบ้างนะคะจนได้ออกมาเป็นหกคนต้นแบบ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือหกคนนี้เป็นตัวตนจริง
เป็นตัวตนจริงเลย
ทำงานประสบความสำเร็จจริงจากสายช่าง
ใช่ ใช่เป็นฝีมือชนตัวจริงค่ะ
นะฮะ ผมมีข้อมูลเดี๋ยวลองเล่ากันนั่งอยู่ในนี้แล้วสองนะฮะเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันเอาสี่ท่านที่ไม่ได้มาก่อนคุณสมพงษ์พงษ์กัญญา
ใช่ ค่ะ คุณสมพงษ์นี่ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ที่ไปช่วยเหลือเหมืองถล่มที่ชิลี
อันนี้เขาทำอะไรครับ อ่าข่าวใหญ่เลย
เหมืองเหมืองทองนะคะ
นะฮะ
แล้วก็มีคนติดอยู่ในนั้นเนี่ยสามสิบกว่าคนใช้แคปซูลลงไปช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ในเหมือง
ฮะ
ทำไมเขาถึงใช้ฝีมือของคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยเชื่อมเก่งมากการที่ลงไป
การสร้างแคปซูลลงไปเนี่ย
ลึกๆแบบนั้นเนี่ยแคปซูลลงไปเนี่ยต้องใช้ช่างเชื่อมที่มีความชำนาญ
ครับ
แล้วก็ไม่มีความผิดพลาดถึงจะช่วยชีวิตคนเหล่านั้นมาได้แล้วเขาก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษเลยนะคะเป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตคนได้
อ่านะฮะนั่นคือคุณสมพงษ์พงษ์กัญญา
ค่ะ ค่ะ
คุณสุริยานวกิจกุล
อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะก็เป็นความภูมิใจของฝีมือชนที่เป็นผู้หญิง
ครับ อ่าในนี้บอกเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์
ใช่เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นลูกชาวนาแล้วก็ไปทำงานที่การบินไทย
ครับ
อยู่ในแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยของเครื่องบินจริงๆเครื่องบินเนี่ยก่อนที่จะบินขึ้นเนี่ยนะคะ
อ่า อ๋อ ครับ
ช่างที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ผมว่า
ชีวิตผู้โดยสารเนี่ยมากมายที่อยู่ในนั้นระบบความปลอดภัยเนี่ยก็อยู่ในมือผู้หญิงคนนี้
ฮะ ฮะ ครับ
อีกคนหนึ่งที่มาจากสายช่างค่ะ
ครับ คือคุณสุริยาเนี่ยนะฮะที่เรานั่งเครื่องบินอย่างสบายใจก็ฝีมือช่างเรา
ใช่ ใช่ ก็ท่านหนึ่งเลยค่ะ
นะฮะคุณเฉลิมสุขสวัสดิ์
คุณเฉลิมสุขสวัสดิ์นี่เป็นช่างก่อสร้าง
ครับ
นะคะก็ต้องบอกว่ามาตั้งแต่ปวชเลย
อืม
แล้วก็เริ่มจากการรับเหมาก่อสร้างปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าถ้าคิดว่าคงจะไปลำบากยากจนไม่จริงคนที่ประสบความสำเร็จก็มี
ค่ะ มี มีให้เห็นเลยค่ะค่ะ
ให้เห็นเลย คุณสุภโชคลีเลิศพันชัย
โอ้อันนี้ต้องบอกว่าชื่อช่างเบิร์ต
ครับ
ฉายาช่างเบิร์ตหลักห้า
เป็นช่างซ่อมรถเหรอฮะ
เป็น เป็นช่างแต่งรถค่ะต้องบอกว่ารถแข่งเนี่ยเวลาเราคิดถึงรถแข่งก็ต้องคิดถึงว่าอเมริกายุโรปเขาถึงจะเก่งเก่งแต่งรถได้ความเร็ว
ช่างแต่งรถ ใช่
speed ที่แบบว่า
ครับ
ระดับโลก
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคุณสุภโชคเนี่ยได้รับความนิยมชมชอบในระดับสากลเลยค่ะว่าเขาสามารถแต่ง speed รถ drag เนี่ยนะคะระดับความเร็วเนี่ย
นานาชาติยอมรับ
นานาชาติยอมรับเลยค่ะ
อ่านี่คือตัวอย่างสี่ท่านนะครับที่ไม่ได้มาสองท่านที่อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เริ่มจากคุณกัสมาก่อนผมฟังสี่คนนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดานะผมรู้เลยว่าสองคนนี้ก็ต้องไม่ธรรมดา
ครับ
คุณกัสมาทำอะไรครับ
ผมก็เล่นมาตั้งแต่เล็กๆนะปัจจุบันก็ทำ
ครับ เล่นอะไรก่อนเล่นอะไรมาตั้งแต่เล็ก
ผลิต เล่นทุกอย่าง ผมทันเลี้ยงควายนะฮะ
ครับ
ขี่เกวียน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงรอยต่อของชีวิต
อ่า
ชาวนา
ฮะ
จะมีเครื่องมือเข้ามาแทนควายใช่เริ่มมี
เริ่มมี เครื่องเครื่องยนต์อ่ะ
นะฮะมันเป็นฝันนะฮะขณะที่เราอยู่บนหลังควาย
ครับ ครับ
เราเห็นเครื่องบินผ่าน
อ่า
ในที่สุดแล้วเราก็เป็นผู้ผลิตรายเดียวในประเทศ ที่ผลิตเฮลิคอปเตอร์ขายทั่วโลกได้
คุณผลิตเฮลิคอปเตอร์ขายทั่วโลก
ครับ
เฮลิคอปเตอร์ที่เราเห็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะ
ผมนึกภาพว่าเรานำเข้าเราซื้อจากชาติอื่นมาโดยตลอด
ครับ
เดี๋ยวเอ่อคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยเป็นคอปเตอร์เพื่อกิจกรรม
เพื่อบินผาดแผง
เพื่อบินผาดแผลงเพื่อเพื่ออะไรอ่าเป็น
ฝรั่งเขาเรียกว่า hobby
hobby ชนิดหนึ่ง
ครับผมฮะ
นะฮะ
นะครับ
แล้วเราหมายถึงว่าเราทำในไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เราออกแบบเองเราคิดเองหมดเลยหรืออะไรยังไงครับ
เป็นแบบของคนไทยนะฮะที่ว่าชื่อเป็นรุ่นสีหมอกเนี่ยฮะเป็นของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไหนเดี๋ยวคันไหนสีหมอกไหนที่ชี้ให้ดูหน่อยอ่ะคันที่ใกล้ๆนี่นะฮะ
นะครับอันนี้ครับ ครับผมฮะแบรนด์นี้
ชื่อสีหมอกอ๋อ
ครับ
ม้าของขุนแผน
คุณแผนครับผม
คนสุพรรณ
คนสุพรรณบุรีฮะ
รุ่นสีหมอกเป็นเครื่องยนต์
ครับ อันนี้เป็นเรื่องเครื่องยนต์เป็นน้ำมันครับผม
น้ำมัน เครื่องน้ำมันเลย
ครับผมฮะ
ผลิตในไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนออกแบบโดยคนไทย
โอ้โห
แล้วก็เป็นแบบที่ไม่ได้ซ้ำแบบ
ไม่ใช่ก๊อปปี้ของชาติใดมาแล้วก็มา
แล้วก็คนทั่วโลกยอมรับด้วย
อ๋อเราคิดเองสร้างเองหมดเลย
ครับ แน่นอนครับผม
ขายในชาติไหนบ้างครับ
คิดว่าถ้าไปเรียนมต่อมปลายเนี่ยคงจะไม่รอดแน่เลย คุณพ่อคุณแม่ผมก็เลย ส่งไปเรียนโรงเรียนช่างกลครับ ตอนนี้ผมทำเปิดบริษัทธุรกิจเกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับ
ผมเริ่มมาจากดินนะฮะ
อืม
ผมเป็นลูกชาวนาทำมาได้ถึงขนาดนี้นะฮะผมว่าคนอื่นเนี่ย สถานะเนี่ย ผมว่าดีกว่าผมทุกคนทุกคนน่าจะมีโอกาส
คนที่เรียนช่างเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายเลยนะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นในข่าวซึ่งอันนั้นเป็นส่วนน้อยมากๆค่ะ
อืม
มีโปรเจกต์อันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับพี่ดู
คือ
โปรเจกต์เขาชื่อ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ดูปากวงศ์ทนงอีกครั้งนะคะ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด
เจาะใจปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัศน์ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวโคกตะบันจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนให้ปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ภายใต้โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัศน์ครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางอินทัศน์ได้ดำเนินโครงการนี้โดยความร่วมมือของกรมราชทัณฑ์และเรือนจำชั่วคราวโคกตะบัน สังกัดเรือนจำกลางสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อสนับสนุนองค์ความรู้ด้านกระบวนการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่โดยไม่ใช้สารเคมีให้กับผู้ต้องขังและชาวนาในพื้นที่รอบเรือนจำที่สนใจครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านกฤษวงเวทผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุรินทร์ครับท่านครับโครงการนี้ผ่านมาหนึ่งปีแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับโครงการนี้โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัศน์ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมโครงการ ห้าสิบสาม คน เราได้ขยายผลโดยรับผู้ต้องขังจากทั้งในเรือนจำกลางสุรินทร์เรือนจำกลางอุบลราชธานี แล้วก็เรือนจำจังหวัดมหาสารคามจำนวน ห้าสิบสี่ คน เอาเข้ามาร่วมเพื่อที่จะฝึกอบรมในการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพครั้งนี้เป็นรุ่นที่สองและเราก็ได้มีการเชิญปราชญ์ชุมชนซึ่งเป็นชาวบ้านให้ความรู้กับพวกเราเป็นการแลกเปลี่ยน
และในปัจจุบันนี้ครับมีผู้ต้องขังที่พ้นโทษไปแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับที่ได้นำองค์ความรู้นี้กลับไปใช้บ้าง
มีประมาณร้อยละสิบสองของผู้ต้องขังที่เข้ารับการอบรม เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะมีข้อจำกัดว่าถ้าเขามีแปลงนา มีพื้นนาของเขาเอง ทุกคนก็จะเอาลงไปทำ และเราทางเรือนจำก็จะให้ความสนับสนุนพันธุ์นะครับ แล้วก็ความรู้ โดย โดยมีการไปติดตามผล
สัปดาห์หน้ามาดูกันครับว่าการคืนคนดีสู่สังคมพร้อมทั้งให้ความรู้ในการประกอบอาชีพติดตัวของเขาไปจะสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงหรือไม่ห้ามพลาดเลยนะครับและใครที่กำลังสนใจข้าวไรซ์เบอร์รี่อยากจะทดลองรับประทานก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ สนับสนุนโดยบริษัทอินทัศน์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน